ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครเข้ามาแล้วต้องฝากเพื่อนๆนะกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เป็นรายการแกะกล่องเสี่ยงดวงนะวันนี้ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นพระเมืองกาญจน์และก็สุพรรณนะเขาเขียนมาข้างกล่องด้วยผมเช่ามา2จังหวัดนี้นะครับก็เป็นพระพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับสำหรับสายสุพรรณกับสายเมืองกาญจน์เนี่ยส่วนมากก็จะ รู้ชื่อรู้หลวงพ่อนะครับ เราก็จะอาจจะมี ฟุกมีอะไรได้สำหรับพระพื้นที่เรานะเพราะว่าถ้าเป็นพระพื้นที่ อื่นๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ประวัติการสร้างอะไรพวกนี้หลวงพ่อนี้หลวงพ่อนั้นต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพระพื้นที่เราพระ ใกล้เคียงพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดเราเนี่ยส่วนมากก็รู้นะครับบางหลวงพ่อก็รู้ค่อนข้างหลายรุ่นเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หลวงพ่ออะไรบ้างนะสำหรับพระจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็ถ้าสนใจรุ่นไหนสามารถติดต่อได้เลยนะครับผมแบ่งให้นะ วันนี้ก็มาค่อนข้างหลายองค์เลยหนักเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเราเอาที่รองก่อนนะครับด้วยความที่เหรียญไม่น่าจะใส่ถุงอะไรมานะ กันกระทบกระแทกกับไม้นะ โอเคครับ โอเค อันนี้เป็นถุงเมืองกาญจน์ก่อนนะครับ กาญจนบุรีนะ นี่ก็ ต่อมาเป็นสุพรรณนะครับก็ สองจังหวัดนี้ก็ค่อนข้างรู้แหละหลวงพ่อก็เลยซื้อมานะครับเพราะมีโอกาสที่เราจะคุ้มสูงนะถ้าได้พระที่ เขาดังในพื้นที่นะเพราะถ้าเป็นพระที่ คนทั่วไปรู้จักอย่างเช่นหลวงพ่อเปียนอย่างเงี้ยหลวงพ่อ มุ้ยวัดดอนไร่อะไรพวกนี้นะครับเราก็ฟุกได้ยากนะแต่ถ้าเป็นพระพื้นที่ ต่างๆเนี่ยเราอาจจะมีฟุกได้นะเพราะว่าบางพระพื้นที่บางเหรียญเนี่ยเขาเล่นแรงในพื้นที่นะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยก็ได้มาค่อนข้างหลายองค์เหมือนกัน เอาเป็นพระจังหวัดอะไรก่อนดีเอาเป็นเมืองกาญจน์ก่อนแล้วกันนะครับเมืองกาญจน์อยู่กองนี้ อันนี้ได้มาค่อนข้างหลายองค์นะของวัดชุมนุมพระนะครับสภาพเหรียญแบบนี้น่าจะเป็นพระยุคใหม่นะสำหรับ ผิวและก็ลายแบบนี้นะครับเป็นพระปี 2555 นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะ โอเคนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์นะนี่ โอเคองค์แรกผ่านไปนะครับ องค์นี้สองนี่เหมือนจะเป็นหลวงพ่อสดนะวัดปากน้ำนะครับ นี่จะออกเมืองกาญนะออกวัดถ้ำคุณไกรนะครับปี39นะ แบบนี้อาจจะเล่นนะ นี่ครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ นี่ครับก็อยู่ในสภาพสวยเลยแกะสวยนะองค์นี้ ส่องให้ดู โอ้ นี่นะสวยนะแท้นะมันแท้ แต่ อาจจะยังไม่ลึกมากนะครับ โอเคนะ ไปต่อนะครับ วัดวังใหญ่นะเมืองกาญนะครับรุ่นสองนะ หลวงพ่อเฮง หลวงพ่อทองหลวงพ่อทองขออภัยนะครับนี้ก็ไม่น่าเคยได้มานะเหรียญนี้ ก็จะเป็นยุคใหม่ๆนะครับแบบนี้ผิวแบบนี้นะ โอเคครับ ต่อนะ นี่ พระอธิการบุญทรงนะครับ เราขวัญเมืองกาญนะ โอเคก็ปัดยศนะครับอันนี้สวยงาม วัดเขาดินสอนะ ปี39นะครับกาญจนบุรีเหมือนกัน นี่ก็อยู่ในภาพสวยนะ เห็นไหม แกะอะไรเนี่ยคมลึกชัดเจนนะครับสวยงามมาก แท้นะครับทั้งหมดนี่คือแท้นะยังไม่เจอเกนะครับ อันนี้ก็แท้นะวัดทองผาภูมินะหลวงพ่ออาบรุ่นหนึ่งด้วยนะ โอเคนะครับแท้นะวันนี้ก็แท้ พ่อพลอยเมืองกาญเหมือนกันอันนี้จะเป็นยุคใหม่ นี่นะครับ ก็แท้อีกเช่นเคยนะแต่ว่าก็จะเป็นยุคใหม่ๆแล้ว อันนี้ก็แท้นะครับยุคใหม่เหมือนกันเห็นไหม จะสังเกตสีผิวได้นะครับถ้าเป็นพระยุคใหม่ๆเนี่ยสีผิวจะใกล้เคียงกันเห็นไหม แบบนี้นะ ก็คือเป็นหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับเพื่อน นี่ก็เทนะโอ้โหลงยาวสวย อันนี้ไม่รู้วัดนะครับ มีวัดไหม วัดดงซักนะครับอันนี้รู้จักนะธรรมกานะครับ นี่ครับ เมืองกานะกาญจนบุรีนะลงยานะใกล้ท้องลงยานะครับ นี่สวยๆเลย นี่อะไร วัดตะคำเอ็นหลวงพ่อดำนะครับนี่ เปี้ยงเลยนะ เป็นพระ ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองกาญนะหลวงพ่อดำวัดตะคำเอ็นนะครับ นี่ครับสวยงาม พระครูกาญจนศิลาภรณ์ ปี42ครับ วัดแก่งหลวง เทนะครับอันนี้คมเห็นไหมเงื่อนคมพระเท ตอกตรงตา ยุคใหม่ ปี3อะไรนะ34นะครับ วัดหนองพันเท้านะอันนี้ไม่เคยได้เลยนะ ยังสวยอยู่เลย แต่ก็จะเป็นยุคไม่ๆนะละปี3กว่านะปีไม่ลึกมากนะครับ อันนี้ก็สวย พระครูนิติกาญจนสาร อันนี้ก็เทนะครับวัดหนองไผ่ล้อม นี่เทนะ โอ้สวย แกะสวยมากนะเนี่ย แกะหนุนขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนลองกล้องให้ดูหน่อยนะ เห็นไหมครับธรรมชาติ ดูง่ายนะธรรมชาติอันนี้นะครับ โอเคนะ นี่หลวงพ่อเปี้ยนวัดใต้นะครับ รุ่นไหนก็เก็บได้นะสำหรับหลวงพ่อเปี้ยนนะครับ วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะครับ ไม่ทันท่านนะแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ทันท่านเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ อันนี้มีโค้ดเห็นไหมครับมีโค้ดเล่นง่ายนะดูโค้ดต่อก็เทแล้ว เนี่ยเลื่อนดูโค้ดเห็นไหมกินเนื้อลงไปนะ เป็นเทเลยนะ เห็นไหมครับกินเนื้อนะ เนี่ยแท้นะครับ บางเหรียญนี่แทบไม่เคยเห็นผ่านมือมาเลยนะ อันนี้ครับ องค์ไฮไลท์นะครับอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อบุญส่งวัดเขาเมงนะ ปี24นะปีลึกนะเป็นรุ่นแรกนะเหรียญนี้ ที่เคยทำเป็นรุ่น2นะครับที่เป็นเหรียญ รูปเหมือนท่านนะเป็นรุ่น2ส่วนอันนี้เป็นเหรียญพระประธานนะครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับ ดูเทนะวันนี้ โอเคเลยยังสวยอยู่เลย นี่ครับ เปิดหน่อยนะจมูกแตะๆหน่อย แต่ก็ภาพรวมดูสวยงามนะครับ โอเคครับไปกันต่อนะ ยุคใหม่แล้วแบบนี้มีโค้ด ปี54นะครับ แต่ก็สวยงามดีนะอันนี้ มีโค้ดดูโค้ดก่อนแล้ว เบสิกเลยเนี่ยนะเป็นโค้ดตอกนะแถสูง พระครูกาญจนขันติคุณอันนี้ได้มาค่อนข้างหลายเหรียญนะครับวัดกลางทองนะครับปี50แท้นะวันนี้ที่ได้มาเนี่ยไม่มีเก๋เลยนะ นี่เลย นี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อยงนะครับวัดท่าเรือนะรุ่นแรกกว่านี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ ที่ระลึกครบ20 ปีนะครับทางกรุงเทพ พาณิชยการนะ ท่าเรือนะครับปี24ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับถ้ารุ่นแรกนี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันอย่างเดียวนะ โอเค วัดทุ่งมาสั่งนะครับ กาญจนบุรียุคใหม่นะวันนี้ผิววันนี้นะ จะคล้ายๆกันแหละเนี่ยใกล้เคียงกันยุคใหม่ๆนะ แล้วมีสองเหรียญ ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับหลวงพ่อทองดีเนี่ย แกสวยดีนะ มีทั้งแบบชุบนิกเกิลแล้วก็ทองแดงเปลือยๆนะ ปี27นะ ได้มาค่อนข้างเยอะเลย หลายเหรียญเลยที่ได้มา ประมาณนี้ โอเคนะครับ อีกสององค์ นี่ครับหลวงพ่ออุตตมะ นี่หลวงพ่ออุตตมะ รุ่นนี้ก็เคยได้มาแบบวิงวิงเหมือนกันจำได้นะปี34นะ แท้นะวันนี้ นี่หลวงพ่อเลย ยุคใหม่นะแบบนี้ วัด ซี่กักราชบำรุงนะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นยุคใหม่ๆนะที่สวย องค์สุดท้ายนะครับเมืองกาญจน์ พระครูกาญจนสถิต ที่ระลึกสร้างโบสถ์นะครับวัดป่ากิเลนนะ เมืองกาญจน์นะครับ แบบนี้ โอเคก็เททั้งหมดนะครับ ไม่มีเก๋เลยแหละที่ได้มาเนี่ย ก็มีหลวงพ่อบุญส่งอันนี้เปลี่ยนหน่อยนะครับไม่เก็บได้นะ ท่านเก่งมากนะหลวงพ่อบุญส่งวัดเขาเมงนะครับ โอเคปีลึกครับอันนี้ น่าจะเล่นกันด้วยรู้สึกนะ นี่ก็เทนะครับยุคใหม่ ปี50นะ โอเคอันนี้มาเมืองสุพรรณครับ บ้านใกล้เรือนเคียง นี่อันนี้ก็เท หลวงพ่อทองนะครับ ปี37วัดประตูสาม นี่อันนี้ก็เทนะครับเทหมดอ่ะเรื่องหลวงพ่อดำวัดโพครานสุพรรณบุรีอันนี้ก็เทนะ นี่นะ แท้นะอันนี้มีโค้ด ดูโค้ดนะ ตัวนี้ แท้นะก็น่าจะเป็นยุคใหม่นะ ปี60นะครับ ก็แยกคร่าวๆประมาณนั้นนะตามที่ผมบอกนะครับเพื่อนหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ มันมีโค้ดแท้อันนี้จะเป็นยุคใหม่ นี่นะครับมีโค้ด คมๆลึกๆนะครับอันนี้แท้เลยนะครับ พิจารณาไม่ต้องเยอะนะ นี่ครับ นี่ก็แท้นะขยื่น ปี36นะครับ ยังไม่มีอะไร ที่เรารู้จักนี่อันนี้รู้จักกันนะครับเป็นหลวงพ่อปลื้มวัดสวนหงส์นะครับสุพรรณบุรีนะปี41นะครับ โอเคสวย หลวงพ่อคล้าย อันนี้ก็แท้นะจะเป็นยุคไม่ไหม้ปี50นะครับจะเป็นยุคไม่ไหม้หน่อยละ สำหรับสุพรรณนะครับ นี่ก็ยุคใหม่นะหลวงพ่อขอม โอเค อันนี้ก็สุพรรณ อันนี้25นะปี36พิธีดีแน่นอนนะปี25นะครับ อันนี้สวยเลย หลวงพ่อเยี่ยม ปี30รุ่น1นะครับ อันนี้ต้องหาข้อมูลดีๆนะแก้สวยมากนะ แก้ดูง่ายเลย เห็นไหม คมลึกชัดเจนนะครับวันนี้ หาข้อมูลดีๆอัดเล่นได้นี่ครับ พอแกะสวยนะ อันนี้ก็เทนะครับ ปี34นะ นี่ก็เทนะครับคลิปมาก็เททั้งหมดนะตอนนี้ ปี45นะครับ วัดบางซ้อนะครับหลวงพ่อสำริด ไปไวน้อยกว่าภัยน้ำเงื่อน นะครับเรื่อง วัดสุวรรณภูมินะ อย่างนี้ ก็แก้สวยดีนะครับ ลองดู หลวงพ่อเมืองนะครับนี่เสมานะ ปี48นะครับส่วนอันนี้เป็น ปี32นะอันนี้ปีค่อนข้างลึกนะ ดูอันนี้หน่อย หลวงพ่อแสวงนะครับปี32รุ่นหนึ่ง เป็นยังไงครับเพื่อนๆใครสายสุพรรณอยู่ก็รู้จักบอกกันได้นะ <laughs> เท่าที่ผ่านมือมายังไม่เคย เช้าหาเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกหมดเลย ยังไงนะ ปี31นะครับ60 ปี นี่ครับ ก็เช่าเหมารวมๆมาเป็นจังหวัดมานะครับเพื่อฟุกได้ที่เราเล่นหาอยู่เนี่ยคุ้มเลยนะ วัดพระสามัคคีครับสุพรรณบุรี ก็แท้นะวันนั้นพระแท้เนี่ยมาเก็บได้นะเก็บหล่อเจ้าของนะครับ นี่ก็แท้นะยุคใหม่นะวันนี้ มีโค้ดมีอะไรต่อใช่ไหม นี่ก็แท้ ปี32นะ อันนี้ซึกหน่อยนะครับ หลวงพ่อโน่ แบบนี้อาเป็นย้อนได้นะบวมๆหน่อยด้วยเนี่ย เบอร์นะครับแต่ก็อาจจะเป็นย้อนยุคละเทนะอันนี้ นี่หลวงพ่อ อะไรนี่ หลวงพ่อ ขันติเหรอ หลวงพ่อบุญจันทร์นะครับ อันนี้ก็แท้นะครับแท้ แกสวยนะ รุ่นควรเข้าทิพย์นะครับ วัดเลย วัดห้วยวันดี ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะปี47นะครับปีไม่ลึกนะครับสำหรับสุพรรณบุรีก็มีประมาณนี้เพื่อนๆแล้วก็มีสององค์นี้ก็จะเป็นยุคใหม่แค่นี้ผิว ปีอะไรปี49นะครับไม่ลึกเท่าไหร่ อันนี้ ปี09แต่อันนี้ไม่น่าจะ เป็นเหรียญที่ทันยุคนะน่าเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆใครสนใจองค์ไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมไปดูผิดดูไหนพลาดไป กล่าวชื่อหลวงพ่อท่านไหนองค์ไหนพลาดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไว้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะถ้าสนใจองค์ไหนก็ทักมาก่อนนะไม่แพงนะครับแบ่งๆกันไปนะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ